โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับแมป Haze Piece กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการทำ Flash Step นะครับผมว่า Flash Step เนี่ยทำยังไงหาจากไหนนะครับผมผมจะสอนทำ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะเออมันมีสามเวลนะครับผมอ่ะ Flash Step คืออะไรนะครับผม Flash Step คือแบบนี้ทุกคน อ่าก็คือการวาร์ปไปที่เมาส์เราชี้นั่นแหละอ่าเมาส์เราชี้ไปทางไหนมันก็จะวาร์ปไปทางนั้นนะครับผมก็เขาเรียกไงจะทำให้การเดินทางเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับผมก็วิธีการใช้ Flash Step เนี่ยก็คือการกดตัว T นะครับผมกดตัว T นะ อ่าแค่กดตัว T นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวไปดู วี หนึ่ง กันนะครับผม วี หนึ่ง อยู่ไหนเนาะก็ Flash Step วี หนึ่ง เนี่ยมันอยู่เมืองตัวตลกนะครับผมเมืองตัวตลกเนี่ยก็อยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับผมเดินตรงไปได้เลยนะอ่าเดี๋ยวเราไปเกาะตัวตลกกันครับทุกคน อ่าทุกคนเอ่อ Flash Step วี หนึ่ง นะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้นะนี่นี่ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่า Flash Step วี หนึ่ง เนาะก็ Flash Step วี หนึ่ง เนี่ยจะเอ่อราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เบรีนะครับผมอ่า สองหมื่นห้าพัน เบรีเนาะก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมราคาน่าจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เบรีเนาะถ้าจำผิดขออภัยนะครับผม Flash Step วี หนึ่ง เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะต่อไปเป็น Flash Step วี สอง นะครับผม Flash Step วี สอง เนี่ยเราต้องไปที่เกาะนี้ครับทุกคนนะเกาะอันนี้เลยนะครับผม Tree Island มั้งเออถ้าจำไม่ผิดนะเวลเจ็ดร้อยเนี่ยเกาะเลเวลเจ็ดร้อยนะครับผมก็เหมือนเดิมทุกคนแค่ตรงไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเกาะ Tree Island กันครับทุกคน อ่าทุกคนเราก็ถึงแล้วนะครับผมถ้าถึงแล้วเนี่ยก็กระโดดขึ้นไปได้เลยนะครับผมก็ ค่อยๆกระโดดขึ้นไปนะถ้าใครมีผลบินได้เนี่ยมันจะง่ายนะแต่ว่าผมไม่ได้กินผลบินได้นะตอนนี้ก็กระโดดขึ้นไปแล้วกันนะครับผมก็ค่อยๆกระโดดขึ้นไปนะครับผมก็แนะนำนะว่าต้องมีผลบินได้นะครับผมไม่ก็แก๊ปโปะนะเออถ้าไม่มีแก๊ปโปะหรือว่าไม่มีผลบินได้นี่ก็ขึ้นยากนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะอ่ะ ค่อยๆขึ้นไปนะครับผมอ่ะค่อยๆขึ้นไปเนาะ รอแป๊บหนึ่ง <laughs> รอแก๊ปโปะแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ากระโดดขึ้นมานะ กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมซันจิเนี่ยจะอยู่ข้างบนข้างบนเนาะเออเวลสองนะครับผม Flash Step เวลสองก็ซันจิจะอยู่ข้างบนข้างบนนะครับผมอ่ะ เราก็ค่อยๆกระโดดขึ้นไปเนาะ โอ้สูงจังเลย <laughs> แต่ก่อนใช้ผลบินได้ก็ไม่รู้ว่ามันสูงขนาดนี้นะครับทุกคน อ่าอยู่ในอาจจะถึงแล้วนะครับทุกคนนะ ซันจิจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะอันนี้เป็น Flash Step V สอง นะครับผม Flash Step V สอง เนี่ยเราต้องมีเลเวลหกร้อยขึ้นไปนะเออเราต้องมีเลเวลหกร้อยขึ้นไปแล้วก็ใช้เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน เบลีในการซื้อนะครับผมก็มาทำ V สอง ได้เลยนะก็ มีเวลหกร้อยขึ้นไปแล้วก็จ่าย เจ็ดหมื่นห้าพัน เบลีนะครับผมแล้วก็จะได้ Flash Step V สอง มานะครับผมอ่ะต่อไปเป็น Flash Step V สาม นะครับผมขอลงข้างล่างก่อน <laughs> ขอลงไปข้างล่างแป๊บนะครับผมอ่ะ Flash Step V สาม เนี่ยเราต้องไปที่เกาะ Bubble Island นะครับผมหรือว่าเกาะเลเวล หนึ่งพันเก้าร้อย เกาะนี้เลยนะครับผมเราต้องไปเกาะนั้นเนาะก็วิธีการไปเกาะ Bubble Island เนี่ยมันจะไปทางทิศนี้นะอ่ะ มายืนตามผมนะตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงไปได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเกาะ Bubble Island กันครับทุกคน อ่าทุกคนเราก็ถึงแล้วนะครับผมเกาะ Bubble Island เนาะก็ซันจิเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่าซันจิจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม Flash Step V สาม เนี่ยเราต้องมีเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับผมถึงจะซื้อได้เนาะก็ใช้ สองแสน เบรีในการซื้อนะครับผมก็มีเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปแล้วก็มี สองแสน เบรีเราก็จะได้ Flash Step V สาม นะครับผมแหมแบบนี้เลยนะอ่าแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมก็มันบิงได้ค่อนข้างไกลนะเออบิงได้ค่อนข้างไกลนะครับผมแต่ว่ามันก็มีระยะที่มันไปไม่ได้อยู่นะเออก็ลองเล่นดูนะครับผมว่าระยะประมาณไหนนะเพราะว่าเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอ่าเห็นไหมเราก็จะเคลื่อนที่ง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมมาสอนวิธีหา Flash Step เนาะถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละ see you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.